ตามพี่จันมินมาเก็บขยะกันค่ะ ไม่ใช่ขยะค่ะ อันนั้นคือทุ่นค่ะ นู่นขยะ
มันในขยะ
เฮ้ยแมงกะพรุน แมงกะพรุนทุกคน โอ้โห ไหนมาดูเร็วแมงกะพรุน ตัวใหญ่มาก พี่จะมีนั้นขยะ
ไหนไหน
นั่นนั่นไปเก็บขยะเร็ว ว้าย นี่นี่นี่
ไม่เจ็บ ว้าวก็พูดไม่เจ็บแล้ว
ถึงเหรอ เร็วเร็ว นี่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 เร็ว
โอ๊ย ได้ขยะแล้วค่ะ
ใส่เลยค่ะใส่เลย ใส่เลยค่ะ นี่อะไรแมงกะพรุนนี้
แมงกะพรุน
โอ้ยดูแปลกมาก